เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับผมตามเช่นเคยกับเกม Call of Duty Mobile นะครับ และอันนี้ก็คือเราหายกันไปนานเลยนะครับผมกับเกมนี้นี่ คือทีแรกเนี่ยผมเล่นเกมนี้ได้นานเลยนะครับ แล้วจู่ๆก็คือเลิกลงคลิปไปนะครับ ประมาณเดือนกว่าแล้ว แล้ววันนี้ก็คือเรามาในรายการเล่นตามเกมแต่ละเกมที่มีในเครื่องของผม และตอนนี้ก็คือมาถึงคิวของ Call of Duty กันแล้วนะครับผมและวันนี้ก็คือจะมาเล่นนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราคงต้องรอโหลดกันหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เข้ามาประมาณเกือบจะสัปดาห์ไม่สิทุกคนไม่ได้เกือบสัปดาห์นะทุกคนประมาณเดือนกว่านะครับ มันอาจจะแบบมีรางวัลการกลับมาเล่นให้ผมด้วยนะคนดู เพราะว่าแบบมันค่อนข้างจะนานเลยนะครับ เป็นเดือนกว่าๆเลยอะทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นก็คือขอรอโหลดกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าเราจะดูกันว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คืออันนี้จะเป็นการโหลดครั้งที่สองหรือครั้งที่สามผมไม่แน่ใจนะคนดูแป๊บหนึ่งโอเค อันนี้เสร็จก็มีอีกอันนะครับ โอเคเลย อันนี้เสร็จก็ยังมีอีกอันนะครับ บอกเลยว่ามันคงน่าจะมีการอัปเดตขึ้นแพทใหม่หรืออะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าการดาวน์โหลดเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าผมขอข้ามการดาวน์โหลดเลยก็แล้วกันเนาะคนดูมาเอาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือกลับมากันแล้วนะครับ และก่อนอื่นก็คือจะมีรางวัลของของรางวัล Soldier Return นะครับ ก็คือรางวัลการกลับมาของทหารนะครับ ก็จะมีให้เรารับทั้งหมดเลยเหรอทุกคนแป๊บนึงนะ โอเคเลยทุกคนก็คือให้เรารับรางวัลทั้งหมดนะครับ และผมก็คือกดติดตั้ง skin เลยก็แล้วกัน อันนี้คือที่ไม่ขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ โอเคเลยทุกคนจังหวะนี้ก็ไปต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือมียินดีต้อนรับกลับมาด้วยนะครับ เราก็เล่นไปเลย เอ็ม พี หนึ่ง โอเค และอันนี้คือรู้สึกว่าแรงก็รีไปแล้วนะครับผมแรงของเราจากล็อกกี้สองนะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้นะทุกคนว่าแรงต่อไปจะเป็นแรงอะไรนะครับ หลังรีนะคนดูแป๊บนึงคุณต้องสำเร็จแมตช์จัดอันดับสามแมตช์ก่อนจึงจะเริ่มเล่นจัดอันดับได้โอเคครับผมตอนนี้ก็คือไม่ใช่เพียงจากผลชนะ โอเคทุกคนผมขอข้ามเลยก็แล้วกันจังหวะนี้คือผมตื่นเต้นแล้วนะคนดูที่จะได้เล่นเกมนี้หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราเห็นโหมดนี้อยู่โหมดหนึ่งนะครับ แมตช์จัดอันดับแต่ว่าเรายังไม่สามารถเล่นได้ตอนนี้งั้นก็เลือกเป็นโหมดนี้เลยก็แล้วกันเราก็ลุยครับผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยแพ็คเสริมของเราเราต้องโหลดกันก่อนนะครับ มันถึงจะไปต่อได้ทุกคนงั้นก็คือเราจะต้องนั่งลุยโหมดนี้กันก่อนนะครับ แต่ก็โหมดนี้ก็โหมดนี้คนดูเราจะลุยแบบไล่ยิงเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับ จังหวะนี้ก็คือ น่าจะมีทั้งคนจริง น่าจะมีทั้งบอทนะคนดูเท่าที่ผมคิดไว้นะ แต่ว่าเราก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะมันก็น่าจะเป็นในระดับระดับเดียวกับผมเลยทุกคน เพราะว่าผมก็คือไม่ได้เล่นเกมนี้เก่งนะครับ บอกเลยว่าส่วนตัวคือเล่นยังไม่เก่งเลยนะครับ คืออ่อนมากนะผมมาแบบบางทีอาจจะเดินเหมือนบอทหรืออะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมคนดูเพราะว่าไม่ได้เป็นมือโปรประจำเกมนี้นะครับทุกคนแต่ว่าเล่นตามคำขอเฉยๆนะคนดูโอเคครับผมจังหวะนี้ก็คือวิ่งไปดูชิวๆกันเลยนะครับ เรามีอยู่ปืนอยู่สองอันนะครับ อันนึงก็จะเป็นคล้ายๆปืนตะขอว่าทุกคนมันจะเป็นเหมือนปืนระเบิดอะทุกคนแต่ว่า อีกอันนี่คือเอาไว้ยิงธรรมดานะครับ ตรงนี้มีศพแล้วทำไมรู้สึกว่าโหมดนี้มันวิ่งช้าๆยังไงไม่รู้ว่าทุกคนแป๊บหนึ่งนะยิงหัวไปได้หนึ่งแล้วก็โดนเล่นไปแล้วนะครับ จังหวะโดนเล่นก็คือโดนไปแบบนี้โอเค ทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือกลับมากันแล้วนะครับผมคนดูแล้วก็ไอคนที่มันฆ่าเราเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะทุกคนฮะแป๊บหนึ่งนะด้านหลังเหรอทุกคนไอ้นี่มันคนเดิมนี่เอาไปเลยหนึ่งหัวทุกคนนี่เรียบร้อยสวยงามนะครับ มาจังหวะนี้รายต่อไปของเราแป๊บนึงนะเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่อ๋ออันนี้ทีมของเรานะทุกคนเมื่อกี้คือมีหลอนผมไม่ได้ดู map นะครับลืมไปเลยทุกคนว่าเราต้องสแกน map กันด้วยนะครับ นี่ไงทุกคน map มันก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมโดนฆ่าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกเลยว่าผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยน่าจะเริ่มเจอคนจริงเยอะขึ้นนะครับผมก็เลยตายบ่อยนะคนดูแต่ก็โอเคครับผมมันก็จะทำให้เรายิ่งสนุกแล้วก็เริ่มแบบเล่นดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแต่เจอกับบอทเนี่ยเราก็จะฆ่าบอทได้สบายๆแล้วเราก็จะไม่ตายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเริ่มเจอคนจริงบ้างมันก็จะดีนะครับเพราะมันจะทำให้เรามีประสบการณ์การสู้กับคนจริงมันก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมคนดูมาจังหวะนี้ข้างหน้ามีคนนึงแล้วตรงนี้ก็มีไอ้นี่เอาไอ้นี่กันก่อนเลยก็แล้วกันรู้สึกว่า ลักษณะการเล่นของผมเนี่ยมันอาจจะลื่นไปนิดนึงนะคนดูก็คือไม่สิผมอาจจะแบบปรับตั้งค่าลื่นไปหน่อยผมคงต้องไปลดนะครับเพราะว่าเมื่อกี้คือตอนผมจะยิงเนี่ยจอของผมมันสั่นสั่นๆเลยนะครับประมาณแบบเนี้ยทุกคนมันจะสั่นสั่นๆแล้วไม่อยู่กับที่นะครับเราคงจะต้องหาเซตตั้งค่าเกมนี้กันหน่อยนะครับแต่ว่าพอผมเปิดไปที่ตั้งค่าแหละคนดูผมอาจจะมีปวดหัวเลยนะครับเพราะมันเยอะมากนะคนดูเอาเป็นว่าใครแนะนำผมได้แบบ basic แล้วก็ง่ายๆเนี่ยฝากแนะนำกันมาทีนะเพื่อนๆเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยจะรู้เกี่ยวกับตั้งค่าของเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยอยากจะให้คนดูแนะนำผมนะครับมาจังหวะนี้ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เอ้าปืนติด reload อะไรตอนนี้ไอ้นี่มันเหยื่อของเราโอเค Avenger Avenger Kingdom เอ้ยอันนี้ผมได้เหรอทุกคนหรือว่าใครได้วะเนี่ยฉายาพวกนี้เนี่ยโคตรเท่เลยนะแต่ทำไมมันขึ้นในจอของผมวะแป๊บนึงนะมันโคตรเท่อะทุกคนแต่ก็เอาเหอะผมไม่รู้นะครับว่าใครได้เอาเป็นว่าใครรู้ฝากเมนบอกทีแล้วมันค้างแป๊บนึงนี่เท่ากับว่า ชนะกันแล้วนะครับผมวันนี้คือรอบนี้ผมไม่ค่อยได้ฆ่าคนเลยอ๋อไม่ไม่สิทุกคนยังไม่ชนะนะครับวันนี้คือเป็นการเปลี่ยนฝั่งนะครับใช่ผมลืมไปเลยว่าเกมนี้จะมีการเปลี่ยนฝั่งการเล่นกันด้วยนะครับและตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าใช่เลยทุกคนปืนเผาคนของผมมาแล้วนะครับทีนี้คือเราจะไปไล่เผาคนนะครับบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เป็นปืนที่เกรียนแล้วก็ผมชอบมากๆเลยนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งสี่คูดาวของผมจะหมดแล้วแล้วผมยังไม่เจอคนเลยทุกคนไม่นะแป๊บแป๊บแป๊บขอเปลี่ยนก่อนได้ไหมมันเปลี่ยนก็ไม่ได้ทุกคนเราจะไม่ได้ฆ่าใครด้วยปืนโปรดเลยเหรอไม่นะคนดูและแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆซะด้วยทุกคน ไอ้นี่ไอ้นี่แป๊บนึงนะไอ้นี่มึงโผล่มาหน่อยสิทำไมเขาซิกแซกจังอะคนดูแป๊บนึงนะเมื่อกี้นี่คือแบบรู้สึกว่าเขาซิกแซกโผล่มาแล้วก็โผล่กลับโผล่มาโผล่กลับแบบเนี้ยเดี๋ยวผมทำบ้างคนดูซิกแซกซิกแซกอย่างนี้เหรอคนดูแป๊บนึงนะอันนี้ก็ได้โอเคมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นสูตรหนึ่งเลยนะคนดูสูตรซิกแซกเหรอโอเคครับผมจังหวะนี้เราก็จะ reload ปืนแล้วก็เฮ้ยมันฆ่าเพื่อนของเราเรียบร้อยทุกคนเราก็มีอีกตัวแต่ว่าเลือดของเราใกล้จะหมดแล้วนะคนดูรู้สึกว่าไอ้นี่ก็เลือดน้อยว่าทุกคนไม่ได้ดูเลือดมันเลยอ่ะมันดูไม่ได้ทุกคนโอเคเราก็คือโดนคุณคุสฮัตยะอะไรบอดี้อะไรวะเนี่ยชื่อมึงยากจริงๆเลยทุกคนช่างมันโอเคจังหวะนี้นะครับสกอร์ก็คือทีมเราเอ้ยไอ้นี่มันเพื่อนกูนี่หว่าตกใจ <laughs> โอเคครับผมจังหวะนี้สกอร์ก็คืออย่างที่เห็นเลยนะครับว่าทีมของผมกำลังจะนำนะครับก็คือโอกาสชนะเนี่ยอยู่กับทีมของเรามากกว่านะครับเราก็แค่เล่นดีๆเราก็จะรอดนะครับผมไอ้นี่ไอ้นี่มานี่มานี่มานี่โอเคเรียบร้อยไหมทุกคนเรียบร้อยนะคนดูแต่รู้สึกว่าผมกดทีนี่เล่นซะหมดแม็กเลยนะคนดูเราจะต้องเอ้ยเอ้ยใครใครมาจากข้างแป๊บนึงใครมาจากข้างไอ้นี่มันใช่พี่ซิกแซกคนนั้นป่ะทุกคนเอาตุยไปแล้วหลังเข้าแป๊บนึงหลังเข้าหลังเข้าเหรอไอ้นี่ไอ้นี่โอเคเรียบร้อยจังหวะนี้สกอร์ผมอยู่ที่สี่สิบเจ็ด kill นะครับมันไม่ใช่ kill ของผมนะมันน่าจะเป็น kill ของรวมทั้งทีมนะครับผมโอเคจังหวะนี้ก็คือ รายต่อไปของเราอยู่ไหนเนาะทุกคนเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งเอิมทีนี้ก็เอ้ามันยิงเพื่อนของเราตุยอ้าวแต่มันก็ตุยไปแล้วทุกคนโอเคงั้นไม่มีปัญหาเดี๋ยวไปดูต่อนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนคือผมบอกแล้วเวลาเล่นเกมนี้แบบนี้นี่มันสนุกมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันติดเรื่องเดียวเลยทุกคนคือมันค่อนข้างจะกินสเปคนะครับมือถือของเราเนี่ยต้องแรงพอเพื่อเล่นเกมนี้เลยนะครับบอกเลยว่าแนะนำเป็นแรมสี่ขึ้นไปจะดีกว่านะครับส่วนตัวแรมหกก็ได้นะคนดูมันเพราะเกมนี้มันเป็นเกมที่กินกราฟิกด้วยแล้วก็กินสเปคมือถือมากๆเลยนะครับแล้วก็เราจะต้องแบบมีเครื่องที่ค่อนข้างจะแรงเพื่อเล่นเกมนี้นะครับผมคนดูโอเคจังหวะนี้ก็เรียบร้อย Wall Assist นะครับวันนี้ผมรู้สึกว่าผมเพิ่งจะได้เป็นครั้งแรกนะทุกคน Wall Assist เนี่ยจะเป็นแบบหลบกำแพงเราก็โผล่มายิงป้าอะไรประมาณเนี้ย Wall Assist นะมันถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวเลยไม่นะเพื่อนเราตุยอีกแล้วไอ้นี่อาเฮือไม่นะโอเค ดีละไอ้นี่มันยิงผมเฮ้ยมันยิงจุดไหนของผมวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะมันยิงกลางเป้าผมเลยเหรอคนดูแบบไอ้นี่มันเกินไปเป้าโอเคได้ดีละผมจะหลบอยู่ในบ้านแล้วก็เซตระเบิดไปเลยก็ได้ทุกคนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอดูแป๊บระเบิดตัวนี้ดีแล้วทุกคนมันเป็นสูตรนะครับมันเป็นสูตรคือเราต้องหลบอยู่ในที่ที่เนียนๆแล้วก็ปล่อยระเบิดไปแล้วก็เรียบร้อยชนะนะครับผมไม่รู้ว่าชนะเพราะระเบิดผมหรือว่าชนะเพราะเพื่อนเราฆ่าศัตรูไปให้หมดแต่ก็คือชนะไปแล้วนะครับผมก็มีคิวบ้างไม่มีคิวบ้างตัวเยอะหน่อยแต่ก็ชนะนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นไปนานก็คือสนุกเหมือนเดิมนะครับผมกับเกม Call of Duty Mobile นะครับเดี๋ยวเป็นว่าหลังจากที่ผมเนี่ยทำการเล่นตามกิจกรรมภารกิจของผมก็คือรีวิวเกมทุกเกมในมือถือเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นผมก็จะมาทำการเล่นเกมนี้ต่อนะครับแล้วก็เกมนี้ได้เป็นอันดับที่สองเลยนะครับก็เฟี้ยวๆแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับเอาละไปแล้วบ๊ายบาย